ณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนวณิชนะคะ รับบทเป็นวิค่ะ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบพูดน้อย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง soft sensitive แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงในตัวสูงมากๆ เรื่องบางเรื่องเขาจะแบบถ้าข้ามได้เขาก็ข้ามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาที่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เป็นเรื่องที่ต้องเด็ดขาดจริงๆ วิก็ เป็นคน ไม่ได้ปล่อยผ่านสิ่งนั้นเหมือนกัน
เราจะจบเรื่องทุกอย่างกันตรงนี้เลยไหมล่ะ
หนูว่ามันเป็นหนังที่รู้สึกว่าโหดที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา
วิอย่าเล่นแบบ
ให้มันจบกันไปเลยไง
วิเป็นบ้าอะไรเนี่ย
มันเหนื่อยมากแล้วร่างกายทุกอย่างกล้ามเนื้อมันพอมันไปหมดเลยแล้วมันปวดมากอะค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวสถานการณ์หรือซีนเองที่แบบสิ่งที่วิต้องไปเจออะมันใช้ แรงเยอะมากๆ แล้วก็ผ่านหลายอย่างที่แบบโหดมากแบบที่ไม่เคยเล่นไปถึงจุดนั้นมาก่อน แต่ถ้าเป็นเรื่องภายในจิตใจอะก็รู้สึกว่าสิ่งที่วิต้องเจอ มัน หาคำบรรยายไม่ได้เลย ไม่เคยที่แบบว่ากลับบ้านไปแล้วเหมือนต้องนอนตายไป3วัน เพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบหลายจุดในร่างกายมากค่ะ
เป็น challenge ในชีวิตใหม่มากเลยอะไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นบทอะไรที่มันหนักขนาดนี้ <laughs> คือมันไม่ใช่แค่หนีตายอะมันคือเอาชีวิตรอดด้วยปกป้องลูกด้วย
คือตอนที่หนูอ่านบทอะหนูก็ไม่คิดว่าโรงรถที่เขาเซตมันจะออกมาแบบนั้นน่ะมันน่ากลัวค่ะ แล้วพอเดินเข้าไปหนูก็ แบบไม่รู้จะอุทานอะไรนอกจากโอ้ my god แบบน้ำเจิ่งนองแบบฝุ่นสิ่งสกปรกหรือว่าแบบรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างที่มันเซตไว้มันน่ากลัว คือนึกถึงถ้าเกิดว่าตัวเราเองไม่ต้องเป็นวิเลยอะไปอยู่ในที่แบบนั้นตอนกลางคืนคนเดียว หนูคงจะแบบ กรี๊ดอย่างเดียว